แม่บ่ว่างเลยบ่ได้ตำ
เนี่ยยังเสียงยังบ่อ้วน
อี
โอ้ยปลาแดกแม่ขึ้นห้วนเลยวะ
กินจ้าพ่อ
มันมีตอน
มันไม่สอดแหม
อันนี้เป็นไก่ตอน6 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ ตี 2แล้ว
ต้องเบิ่งก่อนว่ามีพี่น้องมันมาไต่อยู่นี่บ่
เบิ่งดู
มันพี่น้องมาไต่โยนยโยนยอยู่
ขยายท่ายาก
โอ้ยจนเหนียวแล้วพี่น้องเอ้ย
เหนียวแล้ว
เหนียวแล้ว
เป็นยางเลยนะพ่อ
มันหลบฝนหลบแดดให้ดีบ่
เอาใส่ถุงย่างดีได้พอบ่มี
นี่
เขาบ่ได้
บังเอิญใส่ถุงอะขังแมงวันไว้ตัวหนึ่ง เอาไม่เห็นหูหรอก
เปิดแฟลชให้พ่อกินนะ
อือหือ